วันนี้ฝ้ายมีบอนหลักสิบมาฝากอีกแล้วนะคะ เปิดต้นแรกเลยนะคะ ที่เจ้าจักรพรรดิด่างเนาะ ตัวนี้ให้ไป 89 นะคะ ต้นโตๆเลยลูกค้าขาเนาะ ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ไป 89 อันนี้วิจิตรจินดาไปคู่กับยักษ์ตีเมฆนะคะ ตัวนี้ฝ้ายให้ไปที่ ตัวนี้นะคะ วิจิตรจินดามี 2 ต้นนะ ตัวนี้เอาไปที่ 109 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิจิตรจินดากับเชิญธงนะคะ ตัวนี้เอาไป 99 บาทค่ะ มีปลายทางทั่วประเทศเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิจิตรจินดากับ นางวิชุดานะคะ 99 บาทเนาะ ตัวนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุม มีชัยชนติดไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้ 99 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซื้อครบ 500 จะส่งให้ฟรีแบบตะกร้าไปรษณีย์นะ ตัวนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมกับมงคลมณีนะคะ 99 บาทค่ะ ชื่นชอบต้นไหนโทรมาได้ที่เบอร์ที่ฝ้ายขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เท้ารำไพค่ะ ตัวนี้นะ ก็ใบมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ไซส์นี้ฝ้ายขายอยู่ที่ 99 นะคะ ตัวนี้จะเป็นยักษ์ตีเมฆนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ไปคู่กับ วาสุกีต้นเล็กนะ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่ 89 นะคะ ตัวนี้จะเป็นนางกิริณีเทวีนะคะ ลูกค้ากัดสีแดงมาแล้วเลย ตัวนี้ 89 นะคะ กระถาง 5 ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนุมานประสานกายนะลูกค้า ไซส์นี้นะ ตอนนี้น่าจะเหลือแต่ 89 นะคะ 99 น่าจะหมดแล้วเนาะลูกค้าตอนนี้ ตัวนี้จะเป็นสีกาญจนานะคะ พิเศษเจน1หน้าแดง ตัวนี้นะ ฝ้ายให้ไปที่ 99 บาทค่ะลูกค้าค่ะ ถ้า ใครสนใจนะคะ โทรมาจับจองได้เลย ตัวนี้นางวิชุดาค่ะ ตัวนี้ฝ้ายให้ไป 89 นะ ยังไม่มีหน่อเนาะ ถ้ามีหน่อฝ้ายจะขายอยู่ที่ 99 บาทนะคะ ต่อมาค่ะ หนุมานเชิญธงค่ะ ตัวนี้ฝ้ายให้ไปที่ 89 นะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถาง 5 นะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสาวนครชัยศรี ฝ้ายให้ไป 89 ค่ะ มีสำรองนะคะ ตัวนี้เนาะ รอบจัดส่งให้วันจันทร์ที่จะถึงนี้เลยนะคะ ก็จัดส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์เหมือนเดิมนะคะ ซื้อครบ 500 จะส่งให้ฟรีแบบตะกร้าไปรษณีย์ ถ้าซื้อไม่ครบก็มีค่าจัดส่ง 50 บาทเหมาๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นก้านแดงเนาะ พรหมฤาษีตัวนี้ 89 ค่ะ กระถาง 5 เลยนะคะ ป้ายแดงๆเลยเนาะ แล้วก็ถัดออกมานะคะอันนี้จะเป็นบัวสวรรค์นะลูกค้า ฟอร์มนี้อยู่ที่ 99 นะคะ มีสำรองเนาะ ตัวนี้กระถาง 5 ค่ะ 99 ตัวนี้เจ้าสาวเนาะ ตัวนี้ป้ายไม่เยอะเท่าไหร่ ไฟให้ 89 บาทนะคะ 89 บาท ตัวนี้นะคะจะเป็น เศรษฐี มหาเศรษฐีค่ะ เอาไป 89 ค่ะ ลูกค้า 89 นะคะ ถัดมาค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นมหาตัวนี้มหาชัยนะคะ มหาชัยต้นนี้ลูกค้าเอาไป 80 บาทเนาะ ป้ายแดงๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้ยังเปิดไม่ค่อยสวยช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ด่างไม่เยอะเนาะ ไฟให้ 80 ค่ะ บุษรินนะคะ ตัวนี้อสงไขยลูกค้า ต้นไม่ใหญ่นะ ตอนนี้ไฟให้ไปที่ 70 บาทล้วนเลยละกัน อสงไขยเนาะ อันนี้จะเป็นนารีบุรพานะคะ ต้นนี้นะ ลูกค้าเอาไปที่ 99 บาทค่ะ นารีบุรพาป้ายชมพูเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกาะเกร็ดนะ ลูกค้าเกาะเกร็ดตัวนี้นะ ลูกค้าเอาไปที่ 89 นะคะ ด่างขาวด่างเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เกาะเกร็ดเม็ดแดงๆเนาะ ตัวนี้ก็สาวนครชัยศรีต้นสำรองนะคะ ไฟให้ไปที่ 89 บาทค่ะ 89 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพชรพระอุมาฟอร์มกอนะ ลูกค้าตัวนี้เอาไป โอ้อันนี้มีอะไรติดไปไฟไม่แน่ใจนะ ลูกค้าค่ะตัวนี้เอาไป100 บาทนะคะ เพชรพระอุมาหน้าเข้มๆเลยค่ะ 100 บาทเนาะ ตัวนี้จะเป็น พระนางสุจิตานะคะติดคู่กับต้นอะไรไปไฟไม่แน่ใจเนาะ ลูกค้าไป 100 บาทนะคะ พระนางสุจิตาเนาะ อันนี้จะเป็นสีกาญจนาภิเษกเจน1ค่ะ ฟอร์มกระถาง 5 มีหลายต้นนะลูกค้า ตัวนี้อยู่ที่ 99 ค่ะ ตัวนี้ฟอร์ม เดี๋ยวไฟคัดฟอร์มสวยๆให้เนาะ ตัวนี้เจ้าสาวไปคู่กับประสานกายนะคะ ตัวนี้ 109 บาทค่ะ ลูกค้าได้ไป2สายพันธุ์ในกระถางเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวิจิตรจินดานะ ต้นเดี่ยวแบบนี้ไฟให้ไป 89 นะลูกค้า เนาะ วิจิตรจินดาหน้าแดงนะคะ 89 บาท ตัวนี้ก็มีสำรองอยู่นะ แล้วก็นางกิรินีเทวีกับทศกัณฐ์ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าไป 89 ก็ได้ค่ะ 89 บาทเนาะ กัดสีแล้วนะคะ ตัวนี้นะ 89 บาท ตัวนี้เป็นนพเก้าค่ะ มี2กระถางเนาะ ตัวนี้นพเก้าด่างขาวด่างเหลืองนะ ตัวนี้ 89 บาทค่ะ ลูกค้ามี2กระถางหน้าเดียวกันเลยนะคะ ใครจะเอาไปทำคู่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ดารานพรัตน์นะ ตัวนี้ป้ายไม่เยอะไฟให้ 89 ค่ะ มีสำรองนะคะ ตัวนี้ นะคะ แต่ว่าล้นๆกระถาง 5 เลยนะคะ ตัวนี้สีกาญจนาเจน2นะ ตัวนี้ 99 นะคะ จะเป็นหน้าชมพูเนาะ ตัวนี้นะคะ ใครชอบหน้าชมพูนะ ก็จะแนะนำเจน2นะคะ ตัวนี้ 99 แต่ว่าเจน1จะใหญ่กว่าเนาะ เขาจะโตเร็วกว่านะคะ อันนี้บุษรินค่ะ อันนี้ด่างขึ้นมาหน่อย ไฟให้ 89 นะคะ อันนี้ก็ดารานะคะ 89 ดารานพรัตน์เนาะ อันนี้จะเป็นปราสาททองนะคะ แต่ไม่ป้ายไปคู่กับสิริพร ไฟให้ 89 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้าสาว ตัวนี้ก็อยู่ในเรท 89 นะคะ เพราะว่าป้ายไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ 89 บาท ตัวนี้นะคะจะเป็นเพชรจอมทองนะคะ เพชรจอมทองต้นนี้นะ ลูกค้าไปที่ 99 บาทค่ะ ป้ายเขียวมาแล้วนะคะ เปิดป้ายมาแล้วเนาะ นี่ค่ะ ไม้กำลังโตนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวงอีสานเนาะใครสนใจ 99 นะคะสวงอีสาน แล้วก็ตัวนี้ค่ะนารีบุรพา ต้นนี้นะคะก็ป้ายสวยๆนะไฟให้ไป 89 นะลูกค้า 89 บาท ตัวนี้มหาราชนะคะก็ 89 นะ ตัวนี้มีสำรองค่ะ อันนี้จะเป็น อ๋อตัวนี้เดี๋ยวฝ้ายขอเก็บไว้ตั้งแม่ก่อนเนาะพอดีว่าแบ่งขายไปเนาะก็หาแม่ไม่รู้ว่าแม่พันธุ์เขาไปไหนลูกค้า อันนี้ไฟไม่แน่ใจลูกค้า อันนี้อ๋ออันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ ไฟให้ 89 เหมือนกันใครจะเอาเจ้าจักรพรรดิมีหลายต้นนะคะ 89 บาทเนาะ แล้วก็ถัดมานี้ค่ะข้างหลังนี้จะเป็นอุ๊ยลูกค้า ตัวนี้เดี๋ยวไฟ มาทางนี้เลยละกันนะลูกค้า ตอนนี้ไม้หลายๆตัวก็กำลังโตนะคะโอ้ยตัวนี้หลงอยู่อาจารย์คงลูกค้าต้นไม่ใหญ่มากแต่ได้2ต้นคู่นะคะตัวนี้เอาไป99ค่ะอาจารย์คงตัวนี้เจ้าชายมาวินนะคะก็99บาทค่ะมีติดรัตนสินต้นเล็กไปนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็เจ้าชายมาวินนะคะตัวนี้ก็99ค่ะมีหน่อแล้วนะคะหน่อน้อยๆขึ้นมานะคะตัวนี้พันดาวเอาไป89นะคะพันดาวกระถาง5เนาะ89บาทค่ะ ทางนี้ก็เจ้าชายมาวินค่ะไฟก็ให้ไปที่89เนาะลูกค้า89บาทนะคะถ้ามีหน่อ99ตัวนี้เหมือนจะเหลือต้นเดียวนะคะนางเทวีพุทธวงศ์ค่ะ ตัวนี้นะคะ109บาทลูกค้าตัวนี้หน่อกำลังจะขึ้นนะคะกัดสีเต็มเลยนะคะตัวนี้เพชรบ้านปทุมค่ะลูกค้า ตัวนี้ไฟให้89นะคะฟอร์ม89เนาะ ตัวนี้จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะต้นที่ติดกันนะคะเอ๊ะตัวนี้ไฟไม่แน่ใจลูกค้าเดี๋ยว เอาไว้ก่อนเนาะไฟ ตัวนี้นะคะจะเป็นยักษ์ปักหลั่นกับสืบมักคานะคะไปเป็นกอเลยลูกค้า2สายพันธุ์109บาทค่ะงานหน่อขึ้นแล้วด้วยนะคะตัวนี้นะประสานกายลูกค้า อ่ะวันนี้นะคะรอบนี้ประสานกายไฟก็ปัดให้89หมดเลยนะคะ เพราะว่า99ไฟคัดไปขายหมดแล้วเนาะ นะคะก็ลูกค้าก็สนใจต้นไหนลองเลือกได้นะคะอันนี้ก็คือ ตัวนี้ไฟลืมชื่อกระทันหันเลยค่ะลูกค้าใครจะเอาไป80นะคะ ลืมกระทันหันตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้าสาวพื้นเขียวป้ายชมพูค่ะตัวนี้99นะคะ เนาะจะฟอร์มเต็มกว่า89นะลูกค้า อันนี้เดี๋ยว อันนี้ไฟไม่แน่ใจนะลูกค้า ตัวนี้ก็ดาราค่ะลูกค้าดาราเนาะดาราไฟเปิดไปให้89หมดเลยนะเผื่อลูกค้าสนใจนะคะอ๋อตัวนี้นะคะเจ้าสาวอันนี้นะจะเป็นป้ายเยอะแล้วไซส์ใหญ่หน่อยตัวนี้109บาทนะลูกค้าวันนี้เจ้าสาวจะมี89 99 109นะคะส่วนอันนี้เท้าลำไพนะไฟเปิดไปให้ที่99นะลูกค้า ต้นใหญ่ๆเลยค่ะก้านแดงๆพื้นเขียวแล้วก็ป้ายแดงนะคะ เนาะอันนี้ก็เป็นเจ้าสาวฟอร์ม109บาทนะคะ109บาท ฟอร์มแบบ นี่ค่ะบัวสวรรค์นะลูกค้าบัวสวรรค์เนาะ99บาทนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะอสงไขยอสงไขยวันนี้ไฟให้เรทเดียวกันเนาะ ไฟให้ไว้เท่าไหร่นะต้นคลิปลูกค้า <laughs> ลูกค้าใครจำราคาได้นะคะให้เรทเลยตัวนี้นะคะจะเป็นกัญญาวัชราลูกค้าโอ้โหตัวนี้มีหน่อนะคะเป็นงานแบบ เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะลูกค้าตัวนี้ไฟให้ไปที่120บาทนะคะเผื่อใครจะเอาไปตั้งแม่เนาะ120บาทนะคะมีหน่อแล้วด้วยนะคะกัญญาวัชระนะคะเป็นไม้ที่ ฟอร์มสูงตัวนี้ เป็นหนุมานครองเมืองเป็นหน้าแผงเมื่อกี้เอาไป80นะ โอ้ตัวนี้จะเป็นสีกาญจนานะลูกค้าเจน1ตัวนี้มีหน่อแล้วค่ะตัวนี้เอาไป109บาท นะใครจะเอาฟอร์มมีหน่อนะคะ109บาทเนาะลูกค้า109บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอสงไขยไฟไม่แน่ใจว่าเป็นเพชร7ไปกับเพชร7สีหรืออะไรลูกค้า ลูกค้าเอาไปที่99บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิจิตรจินดากับไก่ทองประเสริฐไปคู่กันค่ะตัวนี้นะคะ109บาทนะลูกค้า109บาท แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นบุษรินเนาะไปคู่กับ ชัยชนต้นเล็กนะคะแล้วก็สาวโพธารามนะคะตัวนี้ก็ไป100บาทนะคะ100บาทนะตัวนี้จะเป็นพญาหงส์นะลูกค้าไปคู่กับสีกาญจนาภิเษกเจน2ตัวนี้ก็ไป109บาทค่ะ109บาทนะคะ ตัวนี้เจ้าสาวเนาะไฟให้ฟอร์มเดียวกันก็คือ89นะคะฟอร์มนี้นะคะ ฟอร์มนี้เอาไป89บาท ค่ะเดี๋ยววันนี้ฝ้ายต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ